สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SiiPlay ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่านะครับ ตามสัญญาเกมนี้พี่จะมารี talent ให้ดูเว้ยทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหา talent ใหม่ๆให้กับอาชีพไซบอร์กแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ Big Game Hunter นั่นเอง เพราะว่าเขา buff มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นนะทุกคนเนี่ยฮะ ก็อยากจะบอกว่าเห็นอะไรหรือเปล่า <laughs> เพชรทุกคน 8,411 เพชรครับนะครับ เริ่มก็เดี๋ยวเอาอาชีพไซบอร์กก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ใส่เข้ามาเลยตัวนี้ แล้วก็รีไปทุกคนปักเข้าให้นะครับโคตรกากทุกคนรีต่อนะครับ อันนี้ก็โคตรกากนะฮะ <laughs> คือมันไม่มีความสามารถอะไรดีๆเลยเหรออ่ะอันนี้คืออะไร talent ตัวนี้เป็น talent 1ดาวทุกคน การชุบชีวิตใครบางคนกลับคืนมาเนี่ย สุขภาพและความหิวโหยจะมากขึ้น ก็คือเวลาเราชุบชีวิตเพื่อนใช่ไหมเลือดจะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อัตราความหิวจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เอาไว้สำหรับชุบเพื่อนทุกคน อันนี้เราไม่ต้องการไปต่อทุกคน โอ้โห อันนี้อะไรวะเนี่ย ส่วนตัวนี้นะครับ ลดความหิว 10% เราไม่ต้องการ ไปต่อ <laughs> หุยตัวนี้มีโอกาส 25% ที่จะปรุงสตูเนื้อแทนสตูอ่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องการนะฮะ เราอยากได้โหดโหดหุยอะไรครับเนี่ยครับ โอ้โห อันนี้เปิดกล่องเร็วขึ้น 20% นะฮะ รีไป อันนี้ 1 ดาวนะครับ เป็นของ Hunter ใช่ มีโอกาสที่เรากำจัดศัตรูเนี่ย แล้วจะได้เนื้อมากขึ้นนั่นเองทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเราจะไม่พูดถึงไอ้พวก 1 ดาวแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูไอ้พวกหลาย ๆ ดาวแล้วกันนะครับ ไอ้ตัว talent ที่น่าสนใจทุกคน เพราะฉะนั้นรีไปเลยครับ ยาวๆ ดูดิ จะได้อะไรบ้าง เฮ้ย อันนี้มีโอกาส 25% ทุกคนนะฮะ ที่จะ drop ไม้นั่นเองอะไป 3 ดาวเราก็ไม่เอานะครับ 2 ดาวเราก็ไม่เอา อุ้ย อันนี้ไม่เอา เอาออก ไม่เอา โอ้โห โอ้โห เกลือเกินพี่ชาย 3 ดาวเหรอ นี่คือ 3 ดาวทุกคน 25% นะครับ มีโอกาสที่จะ drop ต้นอ่อน 2 เท่านั่นเองนะ ปกติเราไปตัดไม้ใช่ไหม เราสามารถมีโอกาสลุ้นต้นอ่อน 1 อัน แต่ถ้าเรามีตัวเนี้ย มีโอกาส 25% เมื่อเราตัดไม้เนี่ย เราจะได้ต้นอ่อน 2 ต้น เข้าใจอยู่ใช่ไหมอ่ะ ไปต่อครับ อุ้ย อันนี้มันเป็นของนักวางกับดักว่ะทุกคน ซึ่งเราไม่วางนะครับ <laughs> ไม่เอา โอ้โห โอ้โห อันนี้เมื่อสตาร์ทเกมใช่ไหม เราจะได้ลูกกระสุนปืน 8 นัดทุกคน โอ้โห ไม่เอานะครับ โอ้โห มีแต่ซ้ำๆมาทุกคน มันจะมีตัวที่เราแบบว่าต้องการปะเนี่ย เดี๋ยวรีไป รีเล่นไปเลยนะครับ กดย้ำๆไปเลย โอ้ โอ้ เฮ้ย นี่อะไรอะของ Blacksmith นะครับ ไม่ต้องการนะครับ ไปต่อ โอ้โห ดูดิ แป๊บแป๊บหมดไป1,000เพชรแล้วทุกคน โอ้โห สภาพดูดิ คือเกลือมากอะดูดิ 1 ดาว 58.82% นะครับ 5 ดาวอยู่ที่ 0.29% 4 ดาวอยู่ที่ 2.64% โอ้โห แล้วแม่งออกแต่ 1 ดาวรัวๆเลยท่านผู้ชม อะไรครับเนี่ย มันจะเกลือไปไหมอ่ะ ไหนขอดู Big Game Hunter มั่ง รีสลับกันรีหน่อยนะฮะ อ่ะ รีไป โอ้โห 1 ดาวรัวๆเหมือนกันวะทุกคน อ่าฮะ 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 โอ้โห เหมือนเราเอาเพชรมาทิ้งเล่นน่ะ จริง อ่ะ ดูเกลือไม่เกลือ หรือว่าเราไม่มีดวงวะทุกคน <laughs> เราแม่งน่าจะไม่มีดวงนะ ดูดิ โอ้โห เพชรแม่งหายเป็นน้ำเลยอะไหลเป็นน้ำอะแล้วยังไม่ได้ skill ที่เราต้องการเลยอะท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ my god อ่ะ เดี๋ยวสลับ เฮ้ย อันนี้3ดาว เพิ่มกระเป๋า2ช่อง ซึ่งเราไม่ต้องการนะครับ อ่ะ รีอีก คือถ้าเป็นอาชีพไซบอร์กเนี่ย พี่อยากได้ไอ้นี้มากกว่าเว้ย พี่อยากได้ตัวนี้ นี่ตัวนี้ นี่ อยากได้ตัวเนี้ย ทาอะไรเขาเรียกว่า ทาริสเขาเรียกว่าทาริสของอาชีพ Big Game Hunter นะครับ อ่ะ ไม่มาเลยว่ะ โอ้โห โอ้โห จะได้รีวิว talent ดีๆไหมเนี่ย ดูความเกลือทุกคน มาดูความเกลือแทนนะฮะ <laughs> คือแบบใครเห็นคลิปนี้ได้แบบสยองอะบอกเลยนะครับ มีสยองมีสะดุ้งแน่นอนอะน้องๆเห็นแล้วบอกอู้ขนลุกเลยครับพี่คอป <laughs> ไป 8,000 เพชรเหลือ 5,000 เพชรแล้วทุกคน เราไม่มีดวงจริงหรอ โอ้โห ดูดิเอาเพชรไปซื้ออาชีพยังไม่เสียดายนะ เรายังได้อาชีพนะ นี่คือแบบเราเอาเพชรมารีทิ้งเลยนะเนี่ย ดูดิทุกคน โอ้โห สตาร์ทเกมนะครับ ได้กับดัก2อัน ซึ่งเราไม่เอาไง ขอ talent โหดๆหน่อยได้ไหม หุย โอ้โห สตาร์ทเกม ได้กระสุน 30 นัด 4 ดาวด้วยนะครับ ซึ่งเราไม่เอา <laughs> ไม่เอา ไม่อยากได้ เปลี่ยนตัวนี้หน่อย สลับไป อุ้ย มันสามารถ อัปเกรดกับดักได้นั่นเองตัวนี้4ดาวเลยเหรอ เออ4ดาวเลยนะทุกคนตัวนี้ ก็เป็น skill เป็น talent ที่น่าสนใจนะครับ มันเป็น talent ที่น่าสนใจก็คือเราวางกับดักแล้วเราสามารถอัปเกรดกับดักเราได้นะครับให้มันเป็นสีดำปลึดนะครับพอเราอัปเกรดกับดักของเราเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ทนแล้วก็มี damage เพิ่มขึ้นด้วยทุกคนซึ่งเราไม่เอานะครับไป ไป ไป รียาวๆเลยคนดู โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย เหลือ 4,900 นะครับ เฮ้ย เกินไปพี่ชาย โคตรตึง ตึงเปี้ยะ เหลือ1,000 เพชรค่อยเลิกแล้วกันทุกคน อันนี้รีเล่นไปก่อนรีให้ดูนะครับ เกลือกว่านี้มีปะ ไม่น่าจะได้รีวิวแล้วมั้งเนี่ย อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ my god ไอ้นี่มันดูดเพชรชัดๆ ยากกว่าทุกคนเหลือ 3,700 แล้วครับ ไม่เอาสีดาวนี้กาก โอ้ ไม่เอากับดักดิพี่ชาย5ดาวออกบ้างปะ บางทีได้5ดาวมาก็ เป็น skill ที่เราไม่ใช้ก็มีนะทุกคน เอามาดิเอา talent ของ Big Game Hunter มาดิ อยากรู้เหมือนกันนะครับถ้าเป็นไซบอร์กแล้วแบบได้ talent ของ Big Game Hunter มาเนี่ยจะเป็นยังไง เฮ้ย4ดาวเราไม่เอาทุกคนไป อือหือ โอ้โห เฮ้ย โอ้ยนี่เราเคยรีวิวไปแล้วทุกคน ตรงนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ การโจมตีครั้งแรกเนี่ยมีโอกาสติด critical นะฮะอันนี้พี่เคยรีวิวไปแล้วลองไปดูในคลิปนี้ได้นะครับสำหรับอาชีพไซบอร์กที่มี talent ของ Assassin นะครับอันนี้คือสิ่งที่พี่อยากได้คือตัวนี้มากกว่าอย่างที่บอกนะครับตัวนี้ เวลาเราเริ่มเกมเนี่ยมันจะเป็น talent ใช่ไหมมันจะเป็นตัวอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ playlist ที่ให้ทำเนี่ยที่เราจะได้วิ่งเร็ว 15% ได้ damage เพิ่ม 5% แล้วก็ถ้าจากการบอสเนี่ยจะได้ damage เพิ่มอีก 10% นะครับ นึกภาพออกไหมเท่ากับอาชีพไซบอร์กกับอาชีพ Big Game Hunter รวมร่างกันเลยนะ แล้วแม่งโคตรตึงบอกตึงแน่นอนบอกเลย โอ้โหอันนี้เคยได้แล้วทุกคน ก็ ไปรีทิ้งไปครับจำใจรีทิ้งไปเลย คือเราไม่ต้องการไง เราอยากหาอะไรใหม่ๆมารีวิวให้เพื่อนๆดูไงซึ่ง มันเกลือไงทุกคน ดูดิ ผมแม่งเกลือจริง 8,000 เพชร โอ้ my god กูจะหลุด 8,000 เพชรคนดู ดวงไม่ดีจริงๆอย่ามารีเล่นนะครับมันเสียเพชรเยอะมากๆอ่ะดูดิ นะครับ talent ขยะทางนั้นเลยพี่ไม่ต้องการ500เพชรสุดท้ายทุกคนอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ หมดแล้ว 8,000 เพชร <laughs> กูจะหลุด โอ้โหทุกคน เฮ้ย โอ้โหซ้ำ <sighs> หงุดหงิดอ่ะเอาตัวนี้หน่อยเนี่ย กูอยากได้อันนี้ทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ดิ Big Game Hunter เฮ้ยนี่ครับมันเป็นเลเวล2มันคือถ้าสมมติว่าเราถือปืนไซบอร์กใช่ไหม ปืนไซบอร์กแล้วมี talent ตัวนี้ เอ้ย อันนี้น่าสนใจนะครับนี่น่าสนใจเนี่ย ตัวนี้ นะครับก็คือตัวนี้ นี่ Big Game Hunter ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ เมื่อเราถือปืน cannon เนี่ยมันสามารถเพิ่ม damage ได้เว้ยทุกคนเฮ้ยอันนี้น่าสนใจ แต่ว่าพี่เคยทำ Big Game Hunter ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไม่มี talent ตัวนี้เว้ยแต่รอบนี้มีพี่ว่าน่าจะยิงแรงขึ้นนะ น่าจะยิงแรงขึ้นแต่ว่าก็ยังสู้ไซบอร์กที่มี skill level 3ตัวนี้ไม่ได้นะครับเมื่ออาชีพเนี้ยทำการฆ่าได้1ตัวใช่ไหม มันก็จะทำให้ ปืนเนี่ย reload ได้ไวขึ้นนั่นเองทุกคนอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเก็บไว้รีวิวให้ดูแล้วกันอ่ะฮะ ส่วนตัวนี้60เพชรเอาไปก่อนเลยแล้วก็อัปเกรดไปด้วย รีไป ได้อะไรน่าสนใจไหม อ่าฮะ โอเคหมดแล้วทุกคน 8,000 เพชร เดี๋ยวคลิปหน้าเรามารีวิว Big Game Hunter ให้ดูแล้วกันนะครับ Big Game Hunter ที่มี Talent ของ Cyborg Level 2 ทุกคนก็คือตัวนี้นะครับเมื่อคุณถือปืนเลเซอร์เนี่ยมันจะทำให้ damage ในการยิงเนี่ยแรงขึ้นนั่นเองทุกคนอ่ะฮะติดตามคลิปหน้าเลยทุกคนคลิปนี้ขอตัวไปรักษาแผลกลางหลังก่อนนะครับบอกเลยว่าเจ็บมาก 8,000 เพชรกูได้แค่นี้เองเหรออ่ะกูจะบ้า อ่ะถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันว่า talent ที่เพื่อนๆอยากได้เนี่ยมันคืออะไรนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ